สวัสดีทุกคน สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเนเน่ด้วยนะคะ ก็วันนี้เอารถมาถ่ายนอกสถานที่ก็อยากเก็บบรรยากาศ อยากเก็บเบื้องหลังมาให้ชมกันเลยนะคะ จอดรถเยอะมากนะ แต่เราถ่ายให้ดูIsuzu 4 Wheel ก็คือ D-Max ของเรานะคะ มีทั้งโฉมปี 2017 และปี 2021 นะคะ นี่ปีใหม่ๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ได้โฉมหน้าพลิกโลกที่เขาเรียกกัน ก็หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบปีไหน รุ่นไหนก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น Isuzu 4 Wheel เหมาะมากไม่ว่าจะขับในท้องถนนบน ในเมืองต่างๆ หรือว่าจะขึ้นเขาลงห้วย ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตอนเดียว4คูณ4 diff lock เลยแหละ แล้วเราเนี่ยจะแต่งชุดแต่งมาให้จัดเต็มแน่นอนนะพี่พร้อมจัดทรงมาเลยสำหรับล้อตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแม็ก ของแม็กซีดนะคะ เป็นล้อลายลูกโม่ เห็นไหมใส่กระดุมสีแดงๆอะไรมาให้ ก็ตกแต่งมาให้กับคุณลูกค้าหมดเลย เครื่อง Spark 3.0 นะคะ ด้านข้างก็ซ้ายขวาบันไดนะคะ บันไดข้าง เพราะว่ารถมันสูงไงก็เลยอยากใส่บันไดอะไรเสริมหล่อให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็กันศาสตร์ใส่มาให้เรียบร้อย ภาษีพรบเราจัดการต่อให้เรียบร้อยนะคะ ราคาของพี่ใหญ่คันนี้นะคะพลิกโลก 589,000 บาทนะคะ ปี 2021 นั่นเองเลขไมล์อยู่ไม่ถึงหมื่นอะเลขไมล์ คือหลักพันอะคือเลขไมล์โอเคมากเลยอะนี่4คูณ4 diff lock นะคะ ใส่มาให้ด้วยปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะมี diff lock มาให้แล้วนะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็ใส่ตกแต่งพวก กันชนหลังให้บันไดหลังสามารถลากจูงได้ด้วยนะ แค่ตะขอนี้ก็อันละหลายบาทแล้วนะพี่ นี่แค่ตะขอเนี่ยก็แพงนะ search ดูได้ แต่เราเนี่ยใส่ให้กับคุณลูกค้าหมดเลย ใส่ให้เรียบร้อย แล้วตัว แม็ก liner ก็ยังสวยใหม่ๆ เลิศๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันปี 2017 นะคะ บันไดข้างใส่มาให้ ล้อแม็กลายลูกโม่ก็จัดให้เต็มเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราพามาดู ภายในของแต่ละคันนะ อ่ะ นี่ เปิดดูเปรียบเทียบกันไปเลย นี่ปี 2017 นะพี่ อันนี้ปี 2021 มาดูปี 2017 กันก่อนสำหรับภายในตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ ธรรมดานะคะ manual 5 speed นั่นเอง ปุ่ม four ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ขับง่าย ใช้สอยง่ายเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยแอร์แบ็กคู่หน้ามีครบแน่นอน แล้วเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ภายในสะอาดดูดีสภาพ 90-95% เลยนะจ๊ะพี่จ๋า และตัวนี้มาพร้อมกับเลขไมล์94,000 เท่านั้น ก็คอนโซลหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่องนี้ก็ คือสไตล์ของ D-Max เขาอยู่แล้วนะ เขาจะใส่มานะอ่ะไปต่อกันที่ Isuzu d-max โฉมหน้าพลิกโลกปี 2021 ปีใหม่กันบ้าง เขาก็จะเปลี่ยนโฉมมาใหม่อ่ะ ภายในอะไรเนี่ย ทั้งสองคันนะเป็นระบบไฟฟ้า คือกระจกไฟฟ้าหมดเลยนะคะ แต่เขาจะใส่ลวดลายของความเท่ๆ ดูดีดูดีมาให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วตัวคอนโซลหน้านี้เปลี่ยนมาเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเลขไมล์ให้ดู เลขไมล์5,000 กว่ากิโลเท่านั้น เลขไมล์คือน้อยมากอะ่ะ เราได้แต่รถเกรด A สภาพแบบป้ายแดงอะ่ะ ชนป้ายแดงได้แล้วพวงมาลัยเนี่ยชอบมากสำหรับหน้าพลิกโลกเนาะเขาทำมาให้ดุดันอะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยสี่ก้านด้วยกันนะคะ ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> นะคะ ปุ่มโฟก็จะอยู่มุมนี้มุมซ้ายมือของคนขับก็คือง่าย แล้วตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะพี่นะ ก็ใส่ detail อะไรเข้ามาให้เยอะแยะเหมือนกันแหละ รูปทรงภายในก็ดูเท่ๆ ดูขรึมๆไปสักนิดนึงนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะสีดำแล้วดูเบาะเขาดิ รูปทรงออกมาดูดีนะ ตัวเบาะอะรูปทรงออกมาดูดีมาก แล้วตัวเกียร์เนี่ย คือถอยหลังต้องยกคีบขึ้นแบบนี้นะ ง่ายๆเลยแหละ ก็ขับง่ายๆ สะดวกสบาย อุปกรณ์แม่แรงประแจต่างๆ ก็มีครบแน่นอนนะพี่นะ รถมือสองก็จริงแต่เป็นรถมือสองเกรด A นะพี่นะ รถสวยๆเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ Isuzu d-max วิ่งงานวิ่งลุยอะไรแบบเนี้ย ก็เหมาะเลยนะพี่ ตัวนี้ปี 2021 กับราคา 589,000 บาท และสำหรับตัวนี้นะคะ ปี 2017 ราคา 529,000 บาท อยากได้ตัวไหนก็ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611758877 นะจ๊ะพี่จ๋า อย่าลืมนะเบอร์นี้สามารถ add ID Line ได้ แล้วพี่สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องเนได้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ตอนนี้คือยอดวิวยอด follow ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณชาว YouTube ด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์ติชมพูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจคนกันเองทั้งนั้นนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Isuzu d-max รถพร้อมลุยแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีค่ะ